สวัสดีครับทุกท่านและ เอฟ ซี ช่องวิถีไทย p.channel นะครับวันนี้มาพบกับผมอีกแล้ว วันนี้นะครับผมพามาดูสวนกล้วยภายในบ้านของผมกันอีกแล้วครับและมาดูเครือกล้วยเครือนี้ครับ แล้วมาดูปีกล้วยด้วยครับปีกล้วยทำไมเราถึงต้องตัดปีกล้วยครับวันนี้นะครับเราจะมารู้ประโยชน์และทำไมเราถึงต้องตัดปีกล้วยกันด้วยครับปีกล้วยมีประโยชน์อย่างไรกับลูกกล้วยหรือว่าหวีกล้วยกันครับปีกล้วยช่วยห่อหุ้มหวีกล้วยไว้นะครับเวลาปีกล้วยสุดหรือว่าเครือกล้วยออกจนหวีสุดแล้วครับทำไมเราถึงต้องตัดปีกล้วยกันด้วยครับเดี๋ยววันนี้นะครับทางช่องวิถีไทย p.channel จะมาไขปัญหาทำไมเราถึงต้องตัดปีกล้วยกันด้วยครับตามมาดูกันเลยครับ เรามาดูเครือกล้วยเครือนี้ครับซึ่งมีปีหรือว่าปีกล้วยอยู่ด้านล่างเห็นไหมครับ สำหรับเครือกล้วยเครือนี้เรายังตัดปีกล้วยไม่ได้ครับเพราะว่าหวียังออกจากปีกล้วยไม่หมดครับเราจะตัดปีกล้วยตอนไหนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับและเราไปดูว่าปีกล้วยนะครับเราจะตัดกันตอนไหนได้เดี๋ยวตามไปดูกันเลยครับเรามาดูกันเลยครับสำหรับเครือกล้วยเครือนี้นะครับเรายังตัดปีไม่ได้เพราะว่าเครือของกล้วยนี้นะครับหวียังออกมาไม่ครบหรือว่ายังไม่สุดนั่นเองครับเรามาดูเครือกล้วยเครืออื่นนะครับที่เราทำการตัดปีกล้วยไปแล้วครับตามมาดูกันเลยครับ ดูเครือกล้วยเครือนี้ครับเป็นเครือที่ใหญ่มากเลยครับมีหวีประมาณยี่สิบหวีเห็นไหมครับ เต็มเลยครับแล้วก็ติดลูกจำนวนมากหรือว่าติดผลจำนวนมากนั่นเองครับแล้วเราทำการตัดปีกล้วยไปแล้วครับเห็นไหมครับด้านล่างไม่มีปีกล้วยอยู่แล้วครับ ดูครับสมบูรณ์มากแล้วก็หวีจำนวนมากแล้วก็ลูกอั้นๆลูกใหญ่ๆแล้วครับอีกไม่นานนะครับเราจะทำการตัดกล้วยเครือนี้ได้แล้วครับเดี๋ยวเราตามไปดูเครืออื่นหรือว่าต้นกล้วยต้นอื่นกันต่อไปครับ ดูเครือกล้วยเครือนี้ครับเป็นกล้วยหักมุกดูครับเป็นกล้วยลูกยาวๆลูกใหญ่ๆเลยครับเหมาะแก่การเชื่อมเป็นอย่างยิ่งเลยครับเชื่อมอร่อยมากเลยนะครับสำหรับกล้วยหักมุกดูครับเครือใหญ่ๆเลยครับแล้วก็หวีจำนวนมากลูกกำลังใหญ่ๆและลูกกำลังโตเลยครับดูครับเราทำการตัดปีกล้วยไปแล้วครับเออว่าเราไม่ตัดปีกล้วยนะครับจะทำให้ลูกลีบและก็ลูกไม่โตด้วยครับดูครับเดี๋ยวเราไปดูกล้วยเครืออีกเครือหนึ่งครับติดกันเลยครับนี่ เรามาดูครับ เป็นกล้วยหักมุกเหมือนกันครับดูครับ ลูกใหญ่ๆเลยครับเราทำการตัดปีกล้วยไปแล้วครับ นี่ครับเห็นด้านล่างไหมครับนี่ เราตัดปีกล้วยไปแล้วแล้วก็ลูกกำลังเริ่มใหญ่แล้วครับสำหรับกล้วยหักมุกนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับเครือกล้วยที่เรายังไม่ได้ตัดปีแล้วก็ลูกรีบๆเดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยครับอยู่ในสวนของผมนี่เองครับมีอยู่หลายเครือเลยครับ นี่เป็นเครือกล้วยน้ำว้าเห็นไหมครับลูกอันๆเลยครับใกล้จะได้รับประทานและจะได้ตัดแล้วครับเดี๋ยวเราไปดูเครือกล้วยเครืออื่นนะครับที่เราไม่ทำการตัดปีแล้วก็ลูกรีบๆนะครับแล้วก็ลูกไม่โตด้วยครับเดี๋ยวตามมาดูทางนี้เลยครับนี่ครับตามมาดูเลยครับ นี่ครับ เรามาดูกันเลยครับ เราไม่ได้ทำการตัดปีเห็นปียาวๆไหมครับเนี่ย ธรรมดานะครับเราจะต้องตัดอยู่ประมาณนี้ครับนะเมื่อกล้วยนะครับออกหวีจนสุดแล้วครับเราจะต้องทำการตัดปีกล้วยครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะทำการตัดเลยครับดูครับลูกไม่สมบูรณ์แล้วก็ลูกรีบลูกไม่โตเลยครับ นี่ครับเราตัดปีไปนะครับปีนี้นะครับข้างในนะครับรับประทานได้นะครับ นำไปทำยำหรือว่าไปแกงได้ครับเดี๋ยวไปดูเครือกล้วยอีกเครือนึงนะครับที่ไม่ได้ทำการตัดปีแล้วก็ ลูกไม่โตด้วยครับเดี๋ยวตามมาดูกันอีกเครือนึงครับ เรามาดูเครือกล้วยเครือนี้ครับแล้วมาดูปีกล้วยดูครับปีมีอยู่หน่อยเดียวเห็นไหมครับเนี่ยแต่ดูครับไล่ขึ้นไปด้านบนนี้ครับ ค่อยๆไล่ขึ้นไปเลยครับ ความยาวดูครับ เราลืมตัดปีกล้วยออกนะครับลูกเลยไม่ค่อยใหญ่เห็นไหมครับเนี่ยแล้วก็เครือมีอยู่หน่อยเดียวดูครับลูกรีบๆแบบนี้นะครับ เราสมควรจะต้องตัดปีกล้วยออกตั้งแต่ปีกล้วยอยู่ประมาณนี้ครับนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ตัดปีกล้วยแบบนี้ออกนะครับ ลูกก็จะไม่โต แล้วก็ลูกก็จะรีบแล้วก็เครือหรือว่า เครือกล้วยแบบนี้นะครับก็จะมีอยู่น้อยเอ่อน้อยหวีด้วยนะครับเราจะต้องตัดปีกล้วยออกตั้งแต่ประมาณนี้ครับเนี่ยประมาณนี้ครับดูครับดูความยาวนี่ครับนะแบบนี้ใช้ไม่ได้เพราะว่าทิ้งไว้นานเลยครับ แต่ปีกล้วยด้านในนี้นะครับเราสามารถนำไปรับประทานได้นะครับ และคลิปนี้ถ้าทุกท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับในการตัดปีกล้วยว่าจะตัดปีกล้วยตอนไหนนะครับฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิไทย p.channel ได้นะครับดูครับ และคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับในการตัดปีกล้วยหรือว่าเราสมควรจะตัดปีกล้วยตอนไหนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องวิไทย p.channel ด้วยนะครับขอบคุณมากครับจากวิไทย p.channel ครับผมและในการตัดปีกล้วยนะครับเราสมควรจะต้องตัดปีกล้วยตอนไหนนะครับเราจะต้องตัดปีกล้วยตอนที่หวีกล้วยสุดแล้วนั่นเองครับดูครับ ดูนี่ครับเดี๋ยวเราไปดูเครือกล้วยเครืออื่นกันอีกสักสองเครือครับว่าเราจะตัดปีกล้วยกันตอนไหนนะครับครับปีกล้วยหรือว่าเครือกล้วยเพิ่งออกแบบนั้นนะครับเรายังไม่สมควรจะต้องตัดปีกล้วยออกนะครับ นะครับเครือกล้วยก็ยังไม่สุดเราก็ไม่สมควรตัดปีกล้วยออกนะครับ